สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจทุกท่านค่ะ เช้าวันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีมากๆเลยนะคะ กุ้งมีส่งมอบรถด้วยกันสองคันทุกคน เดี๋ยวกุ้งให้ดูนะคะ บอกให้เลยว่าสองคันนี้เป็นรุ่นขายดีเอามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งพาไปดูว่าสองคันนี้มีรุ่นไหนกันบ้างมาค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน คันนี้นะคะจะเป็น Space Cab เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เกรด เอส ดี เอ ของเรานะคะ ตัวใหม่ล่าสุดของเราเลย แต่งหล่อๆเลยค่ะเนี่ยคันนี้เลยนี่ค่ะ เห็นไหม นี่ต่อด้วยคันนี้นะคะ คันนี้จะเป็น Highlander นะคะ สี่ประตูเกรด แอล ดี เอ นะคะ แต่งยีราฟหล่อๆเลยทุกคน นี่ค่ะ สองคันจุกๆไปเลยจ้า วันนี้ฤกษ์งามยามดีมากๆ